สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างแอร์กบินทร์นะครับผมวันนี้นะครับผมพี่ก็จะมาทำคลิปซ่อมแอร์นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าแอร์ตัวนี้เป็นอะไรแล้วก็จะแก้ไขยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามชมคลิปกันเลยนะครับผมอาการตอนนี้นะครับผมเราเปิดได้แป๊บเดียวนะครับผมมันก็ตัดเป็นโค้ด error C1 แล้วก็23นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับเพื่อนๆ
อืม
นี่นะครับผมอาการเสียมันก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆว่า C123 มันหมายความว่ายังไงนะครับเพื่อนๆพี่ก็ได้ทำการตรวจเช็คโค้ดดูนะครับผมก็บอกว่าเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิที่แผงคอยล์เย็นมีปัญหานะครับเพื่อนๆตำแหน่งเซ็นเซอร์นะครับผมก็จะอยู่บริเวณตรงท่อเข้าแผงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูหน้าตาของเซ็นเซอร์นะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะนี่นะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาหาค่าโอห์มกันนะครับผมว่ามันจะได้เท่าไหร่นะฮะนี่นะครับผมค่าที่วัดออกมาได้นะครับผมได้อยู่ที่ 1.9 K โอห์มนะฮะตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่2ตัวนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาวัดอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับผมวัดได้อยู่ที่ประมาณ 7.9 K โอห์มนะฮะถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับผมเซ็นเซอร์ตัวแรกเสียแน่นอนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาตัดปลายสายวัดให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ
เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย ทำไมขึ้น
พอเราวัดแบบนี้นะครับผมเซ็นเซอร์ไม่เสียนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาลองกับเครื่องดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็จะเดินได้ไม่นานนะครับผมก็จะตัดเป็นโค้ด error C123 เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะถอดลงมาวัดอีกทีหนึ่งนะครับผมว่ามันจะได้เท่าไหร่นะฮะรอบนี้นะครับผมวัดได้ถึง 9K โอห์มเลยนะครับผมต่างจากรอบแรกนะครับผมวัดได้อยู่ที่ประมาณ 1.9K โอห์มเลยนะฮะแล้วก็รอบ2นะฮะวัดได้อยู่ที่ประมาณ 7.2K โอห์มนะฮะเดี๋ยวจะลองเอาเซ็นเซอร์ค่าที่ใกล้เคียงกันนะครับผมมาลองดูนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมค่าก็จะใกล้ๆเคียงกันนะครับผม 7-8K โอห์มนะครับเพื่อนๆส่วนอันนี้ตัวเก่านะครับผมที่เราทำการวัดอยู่นะฮะค่า K โอห์มยังคงได้อยู่นะฮะแต่พอเราเอาไปใส่นะครับเพื่อนๆมันเดินไม่ได้นะฮะมันก็จะขึ้นตัดเป็นโค้ด error เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองตัวใหม่ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับผม พี่ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับผมหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะฮะ Error code C123 ก็หายไปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ